สาระน่ารู้เกี่ยวกับการศึกษาของบุตร เรื่องการยื่นเบิกเงินค่าการศึกษาของบุตร อี พี ที่หนึ่ง ตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการเบิกจ่ายเงินสวัสดิการเกี่ยวกับการศึกษาของบุตร พศสองพันห้าร้อยหกสิบ ตามระเบียบข้อ สิบ การยื่นใบเบิกเงินสวัสดิการเกี่ยวกับการศึกษาของบุตรให้กระทำภายในกำหนดเวลา ดังนั้นเพื่อให้ผู้มีสิทธิและส่วนราชการผู้เบิกปฏิบัติตามกฎหมายระเบียบและหนังสือสั่งการที่เกี่ยวข้องเป็นไปในทิศทางเดียวกัน เรามารับฟังกันเลยค่ะ
ระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการเบิกจ่ายเงินสวัสดิการเกี่ยวกับการศึกษาของบุตร พศสองพันห้าร้อยหกสิบ ข้อ สิบ การยื่นใบเบิกเงินสวัสดิการให้กระทำภายในกำหนดเวลาดังนี้ หนึ่ง ภายในหนึ่งปีการศึกษานับแต่วันเปิดภาคเรียนแต่ละภาค ในกรณีที่สถานศึกษาเรียกเก็บเงินค่าการศึกษาเป็นรายภาคเรียน สอง ภายในหนึ่งปีการศึกษานับแต่วันเปิดภาคเรียนที่หนึ่งของปีการศึกษา ในกรณีที่สถานศึกษาเรียกเก็บเงินค่าการศึกษาครั้งเดียวตลอดปี หากพ้นกำหนดเวลาตามวรรคหนึ่ง ให้ถือว่าหมดสิทธิ์ในการยื่นเบิกเงินสวัสดิการสำหรับภาคการศึกษาหรือปีการศึกษานั้นแล้วแต่กรณีค่ะ
เรามาดูตัวอย่างกรณีจ่ายเงินค่าเทอมรายภาคเรียน ภาคเรียนที่หนึ่ง จะยื่นขอเบิกเงินค่าเทอมภาคเรียนที่หนึ่งได้อย่างไร และสิ้นสุดเมื่อไหร่นั้น ยกตัวอย่างเช่น ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เปิดเทอมวันที่ สิบหก พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก หากผู้มีสิทธิ์ชำระเงินค่าเทอมเรียบร้อยแล้ว สามารถนำค่าเทอมมาเบิกที่ส่วนราชการเจ้าสังกัด หรือส่วนราชการผู้เบิกบำนาญหรือเบี้ยหวัดได้ ตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับการยื่นเบิกได้ถึงเมื่อไหร่นั้น ให้กระทำภายในหนึ่งปีการศึกษา นับแต่วันเปิดภาคเรียนแต่ละภาค จากตัวอย่าง ผู้มีสิทธิสามารถยื่นเบิกได้ถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
กรณีจ่ายเงินค่าเทอมรายภาคเรียนภาคเรียนที่สอง จะยื่นขอเบิกเงินค่าเทอมภาคเรียนที่สองได้อย่างไร สิ้นสุดเมื่อไรนั้น ยกตัวอย่างเช่น ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เปิดเทอมวันที่หนึ่งพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก หากผู้มีสิทธิ์ชำระเงินค่าเทอมเรียบร้อยแล้ว สามารถนำค่าเทอมมาเบิกที่ส่วนราชการเจ้าสังกัด หรือส่วนราชการผู้เบิกบำนาญหรือเบี้ยหวัดได้ ตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับการยื่นเบิกได้ถึงเมื่อไหร่นั้น ให้กระทำภายในหนึ่งปีการศึกษา นับแต่วันเปิดภาคเรียนแต่ละภาค จากตัวอย่างผู้มีสิทธิสามารถยื่นเบิกได้ถึงวันที่หนึ่งพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
และในกรณีจ่ายเงินค่าเทอมครั้งเดียวตลอดปีการศึกษา ผู้มีสิทธิ์จะยื่นขอเบิกเงินค่าเทอมได้อย่างไร และสิ้นสุดเมื่อไหร่นั้น ยกตัวอย่างเช่น เปิดเทอมภาคเรียนที่หนึ่งวันที่ สิบหก พฤษภาคม พศสองพัน ห้าร้อยหกสิบหก หากผู้มีสิทธิ์ชำระเงินค่าเทอมครั้งเดียวตลอดปีการศึกษาเรียบร้อยแล้ว สามารถนำค่าเทอมมาเบิกที่ส่วนราชการเจ้าสังกัด หรือส่วนราชการผู้เบิกบำนาญหรือเบี้ยหวัดได้ตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับการยื่นเบิกได้ถึงเมื่อไหร่นั้น ให้กระทำภายในหนึ่งปีการศึกษา นับแต่วันเปิดภาคเรียนภาคเรียนที่หนึ่งของปีการศึกษา จากตัวอย่างผู้มีสิทธิ์สามารถยื่นเบิกได้ถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
อี พี ต่อไปเราจะมาไขข้อข้องใจเรื่องอะไร อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องทางในการติดตามข้อมูลข่าวสาร และช่องทางการติดต่อของสำนักงานคลังจังหวัดมุกดาหาร มีหลายช่องทางตามที่ปรากฏบนหน้าจอ